สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลชิเวลเดี้ยงรากกล้ามเนื้อหลังเข่าพัก 4 วีคนะครับ เบนชิเวลแบ็กซ้ายซีเนียร์เชลซีต้องพลาดการลงสนามไปตลอด 4 สัปดาห์จากนี้ เพราะปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าเกรด 2 นะครับ รายงานจากสแตนดาร์ดสปอร์ตว่าสิงห์บลูเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เชือดไบรตัน 1-0 รายการคาราบาวคัพรอบ 3 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทว่าภาพซึ่งไม่อยากเห็นคือกัปตันทีมชิเวลนั่งกองเรียบกับพื้น รอคนมาหิ้วปีกช่วงทดเวลาบาดเจ็บทด 7 นาทีสุดท้ายของเกม ดาวเตะวัย 26 ปีเข้ารับการสแกนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า MRI เช้าวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นกระทั่งทีมแพทย์ที่ศูนย์ฝึกคอบแฮมระบุความเสียหายเกรด 2 กรอบเวลาฟื้นตัวอยู่ที่ 2-4 สัปดาห์นะครับ นับเป็นการสร้างความปวดหัวสำหรับการจัดทัพแก่เฮดโค้ชเมาริซิโอ โปเชตติโนเพิ่มเติมจากที่ตัวหลักอย่างริชเจมส์ก็เดี้ยงอยู่ก่อนแล้ว หรือล่าสุดมาโกกุตโตติดโทษแบนนะครับ ทางเลือกเกมพบกับฟูแล่มวันที่ 2 ตุลาคมนี้คือให้มาร์คมากูเลเล่ลูกชังเล่นแบ็กซ้ายหรือขยับรีวายโควิลจากเซนเตอร์แบ็กไปเล่นด้านซ้ายแทนนะครับ มาต่อกันที่สาลิการ้องจากซื้อบานมาเดี้ยงถึงปีใหม่เลยนะครับ เอ็ดดี้ฮาวเฮดโค้ชนิวคาสเซิลกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบกับเบิร์นลี่วันที่ 30 กันยายนนี้ว่าจะไร้ปีกฮาวิบานไปตลอดช่วงที่เหลือของปี 2023 หลังจากการทราบผลสแกนเท้าที่บาดเจ็บออกมานะครับ ดาวเตะวัยเบญจเพสขยกขยเยกออกจากสนามเพียงนาทีที่ 12 เกมเมื่อสัปดาห์ก่อนซึ่งถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 8-0 โดยทีมแพทย์แจ้งว่าคือกระดูกหัวแม่เท้าล้า ทั้งนี้ไม่มีการแตกหักหรือจำเป็นต้องผ่าตัดนะครับ แนวทางการรักษาคือปล่อยฟื้นตัวตามธรรมชาติกินเวลา 3 เดือนเลยนะครับ เราคิดว่าเขาจะพลาดการลงสนามจากนี้ไปราว 3 เดือน ไม่ถึงขั้นผ่าตัดนับเป็นข่าวดี แต่เวลานี้ต้องให้เวลาหมอนั่นสวมบูทกันกระแทกที่เท้าไปก่อน กุนซือชาวอังกฤษเปิดปากนะครับ มันคืออาการบาดเจ็บภายในหัวแม่เท้าและเวลานี้เริ่มฟื้นฟูแล้ว คิดว่าเขาจะทำมันอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปตลอดช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ เพราะจำเป็นต้องพักการใช้หัวแม่เท้าไปก่อน เขาต้องไม่ไปรบกวนมันตลอดเวลาที่ฟื้นฟู จากนั้นจะค่อยๆเสริมแกร่งอย่างช้าๆ มันคือเหตุผลที่ต้องใช้เวลานานกว่า 3 เดือน บานคือช้อยแรกๆของแนวรุกของสาลิกาดง ลงสนามไปแล้ว 7 นัดทุกรายการทำไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์นะครับ